เลย์ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีในประเทศไทย จัดยิ่งใหญ่ในงาน เลย์ Generation สามสิบ ปี จอยได้ทุกเจนเลย์ผนึกคาแรคเตอร์ บี ที ยี่สิบเอ็ด มอบของขวัญของพรีเมียมสุด cute ตอบแทนลูกค้าคนไทยในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดของขนมขบเคี้ยวกลุ่มมันฝรั่งทอดกรอบ และความเป็นขนมสุด joy ของทุกเจเนอเรชั่นครองใจผู้บริโภคอย่างยาวนาน ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของเลย์ เลย์ขอชวนทุกเจนไปร่วมเดินทางย้อนเวลาสัมผัสประสบการณ์ความ joy ที่เคยมีมาร่วมกับเลย์พร้อมกับกิจกรรมร่วมสนุกและใกล้ชิดกับนักแสดงที่กำลังมาแรง ต้าอู่พิทยา และสี่หนุ่มจากซีรีส์เจลบอยสถานะกักใจ นิว ไป พีเจ และเลออน เติมเต็มความ joy กันแบบเต็มพิกัด เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชั้น หนึ่ง โซนแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ แล้วก็น้องๆเจลบอยที่มาร่วมงานเลย์สามสิบ ปีวันนี้นะคะ ก็ปีนี้ค่ะเป็นปีที่พิเศษของเลย์นะคะ เพราะเป็นปีที่เลย์ครบรอบ สามสิบ ปีในเมืองไทยเนาะ แล้วเราก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองมาตั้งแต่ต้นปี แล้วก็จะมีไปตลอดจนถึงสิ้นปีนะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือช่วงต้นปีจะมี Master Flavor ที่เราเฉลิมฉลองรสชาติใหม่ๆของเลย์ทั้งหมด สองร้อย กว่ารสชาติ ตอนนี้มาถึงงานของ Master of Joy ก็คือเลย์สามสิบ ปี จอยได้ทุกเจนเลยนะคะ ก็คือเป็นงานของวันนี้ ก็เราเริ่มเอ่อ collaboration ก็คือจับมือกับ บี ที ยี่สิบเอ็ด นะคะของ ไลน์ Collection มีพรีเมียมน่ารัก แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ อันนี้วันนี้เป็นวันโอกาสดีมาก ๆ ที่เราก็จะมาเปิดคอลเลกชันใหม่ที่จะไปทำกับไลน์ในช่วงเดือนหน้า แล้วเราก็จะจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมของเลย์ในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็ตาม จะมากับเพื่อน พ่อแม่คู่รักหรือใครก็ตามนะคะ สามารถจอยกับ gen ได้ จอยกับเลย์ได้ทุก gen นะคะ อันนั้นคือจุดประสงค์ของงานนี้ค่ะ โอ้วันนี้มีหลายบูธมาก ๆ เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ gen เก้าสิบ วาย ทู เค gen ปัจจุบัน Gen Z ตั้งแต่ Gen X Gen Y Gen Z มีทุกอัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาสามารถ enjoy แล้วก็มาสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันได้ทั้งหมด จะมีโซนที่เป็นโซนทีวี จะมีโซนที่เป็นโซนเล่นเกม แล้วก็เป็นโซนที่เราซื้อของพรีเมียมมีทุกโซนเลยค่ะ สามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะ น้องๆเจลบอยก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่วันนี้มากับพี่ๆนะคะ ก็คือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เป็น Gen Z ที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นกลุ่มที่สร้างความ joy ให้กับหลายๆ generation ไม่ใช่แค่เด็ก ๆ เท่านั้นแต่จริงๆแล้วพี่ๆเองเนี่ยหรือว่าครอบครัวเองเนี่ยก็ enjoy กับความน่ารักของน้องๆ แล้วก็ วันนี้มาเพื่อแจก joy ค่ะ เลยเลยต้องการจะเลือกน้องๆเจลบอยมาเพื่อที่จะทำให้ความ joy เนี่ย สามารถวิ่งไปหาทุกๆ generation ได้เหมือนกันนะคะต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม โอ้โหเอาจริงๆก็ดีใจมากครับเพราะว่าเหมือนแบบคือแบบรู้สึกว่าโตมาก็รู้จักเลแล้วแล้วก็อยู่ทุกยุคยุคสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นแบบตอนเด็กกับญาติญาติเพื่อนประถมเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยกับ มันก็มีเลเป็นส่วนประกอบตลอดเวลาเลยก็ดีใจที่ได้มาร่วมแบบ สามสิบ ปีเลแล้วก็ มัน joy generation จริงครับ เลเป็นของทุก generation มากๆ
ครับก็จริงๆก็ต้องพูดว่าเอ่อต้องพูดต้องเรียกว่าพี่เล เพราะว่าลืมลืมตาดูโลกมาเนี่ยก็ก็เจอพี่เลแล้วอะไรเงี้ยก็จริงอย่างที่พี่ปายพูดครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนทุกๆ memory ของของผมในการแบบจอยกับเพื่อนๆหรือว่ามีความสัมพันธ์หรือ relationship ต่างๆอย่างเงี้ยก็จะมีเลอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออยินดีมากๆที่ได้มาจอยกับเลสามสิบปีในวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่เหมือนเป็นอีเวนท์ที่พิเศษด้วยเพราะว่าครบรอบ สามสิบ ปีของเลอะไรเงี้ยแล้วก็เออดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมแล้วก็นึกถึง GELBOYS อะไรที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับ แล้วก็แบบมีหลายรสชาติที่ อยากให้กลับมาขายเหมือนกันแบบ <laughs> เยอะมาก
เอ่อครับก็รู้สึกดีใจครับ ก็ได้ถึงวันนี้สักทีที่น้องเลกับพี่เลได้ออกงานด้วยกัน ก็น้องเลอาจจะอายุ ยี่สิบ พี่เลอายุ สามสิบ แต่ว่า
อ๋อ
ตั้งแต่น้องเลเกิดมาก็เจอพี่เลบ่อยอยู่ เราก็รู้จักกันมานาน ยี่สิบ ปีแล้ว ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่เลือกพวกเรา GELBOYS ให้มาออกงานเพื่อส่งความ joy ให้กับ generation ทุก generation
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะฝากเชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์ของเลนะคะ add add ไลน์ at เลไทยแลนด์ได้เลยนะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเอ่อสติกเกอร์ที่จะแจกฟรีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการแลกของรางวัล มีเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงต่อไปว่าเรามีเกมอะไรบ้างที่ทำให้ผู้บริโภคทุกๆ gen ทุกๆ joy เนี่ยมาสนุกร่วมกันนะคะ ติดตามได้ทางไลน์ไลน์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับเล แต่ว่าผมอะก็กินชอบกินเลมามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเออผมชอบชอบกินขนมเลมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรงมากเลยครับผมก็คือแบบว่าแบบสามสิบปี anniversary แล้วก็แบบว่าในทุก genera- generation เลยอย่างเงี้ย generation เพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะ ชีวิตผม ยี่สิบเจ็ด ปีอะผมก็แบบเกิดแล้วก็โตมากับเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีความทรงจำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบตอนเป็นเทรนที่จีหรือว่าเป็นช่วงที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลบิงซูหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกินเลบิงซู แต่ผมชอบมากเลมอนบิงซู cooling ช่วงก่อนโควิด คือผมแบบถึงขั้นกับ อันนี้คือพูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบเคยเล่าให้แบบพี่ๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามตามซื้อมา เพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แบบดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับท่านผู้บริหารเลย ก็ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็น moment ที่บิงซูเลมอนบิงซูเลมอนบิงซู ผมขับมอเตอร์ไซค์หา ผมอยู่ในมหาลัยปีสองแล้วก็คือตามเส้นทางพหลโยธินนะครับผมกวาดซื้อมาหมดเลย หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลอง พี่เคยทานปะจริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้เหรอเพราะว่าผมแบบชอบอุ้ยโอ๊ยแป๊บนึงนะฮะ มันมันอาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ ใช่เพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วย ก็ฝากงานเลยนะครับที่พารากอนนะครับก็มากันได้นะครับ ก็จะมีบูธต่างๆนะครับ Immersive ที่จัดเป็นแต่ละ generation นะครับไม่ว่าจะเป็นยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน หรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกัน แล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลแบบทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอีกรสชาติที่อร่อยมากสำหรับแฟนๆอินเตอร์นะที่แบบว่าไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมาก